เซ็ตในวันนั้น
ก็สวยๆค่ะไม่มีอะไรมาก
ก็สวยๆ
ไปค่ะ
และได้ข่าววันนั้นเนี่ยมีคนหนึ่งเซ็กซี่ที่สุดด้วย
พี่โสค่ะ พี่โสเซ็กซี่มากค่ะวันนั้น
เป็นยังไงบ้างคะพี่
ตรงไหน เซ็กซี่ตรงไหนเนี่ย
ได้ได้ได้ยังไม่เห็นรู้สึกเซ็กซี่เลย ได้ไปถ่ายกับสาวๆเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีครับ ก็เหมือนอยู่ในฮาเลม
โอ้ย
ไอ้พวกไอ้พวกออกก่อนไม่มีโอกาสได้แบบนี้นะ
โชคดี
คืออะไร
โชคดี
ไอ้พวกไอ้พวกก่อนอะไรไอ้พวก
ก็คือเป็นบรรยากาศสนุกสนุกๆไป อันนี้เนี่ยอีกนานไหมคะกว่าหนังสือจะออก
ออกแล้วค่ะคุณเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
จูนลูก อ๋อ
บอกให้อาบน้
ใกล้แล้ว
ไม่เกี่ยว สิ้นเดือนได้
เนี่ยเจอดิวหน้าแดงเลย
เห็น
เอาอีกแล้ว เป็นประเด็นที่ใหม่แล้ว
เก็บประเด็นนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์อ่ะสำหรับแฟชั่นเซ็ตก็สามารถติดตามได้ปลายเดือนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าจะมีอีกแฟชั่นเซ็ตหนึ่งด้วยที่เอ่อพี่ดิวนะคะ สิงโตแล้วก็ฟลุกเนี่ยถ่ายร่วมกับพี่บี้เดอะสตาร์
เดอะสตาร์พี่บี้เดอะสตาร์
ใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะการถ่ายท
ก็คือเป็นถ่ายแฟชั่นแบบแนว แนวอะไร
เอาอย่าหันมาดิ ไว้จบดิพวกเรา
แนวหล่อ
แนวใช่ครับแนวหล่อ
หล่อ
ๆขอบคุณมากครับพี่แกนก็คือ
เป็นแนวแอบถ่ายเผลอๆอะไร
ใช่ครับ
เป็นเฟรดแบบว่า โอเค
เป็นแฟชั่นครับ
ำคือเป็นอีกลุคหนึ่งที่จะได้เห็นกันว่ายังไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมาก่อนใช่ไหมคะลุคนั้นก็ได้เห็นกันแล้วอีกนานไหมคะกว่าหนังสือเล่มนั้นจะออกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็วางแผน
มิถุนาวันที่หนึ่ง
ใช่
วันที่หนึ่งมิถุนาใช่ไหมคะอ่ะติดตามได้นะคะสำหรับหนังสือแฟชั่นเซ็ตสองเล่ม
ครับ มีพี่บีด้วยครับ
อะไรนะคะ
มีพี่บีเดอะ
พี่บี้ด้วย
อย่าพี่บีเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
อย่า
ยังไม่จบบอกแล้วเรื่องของถ่ายแฟชั่นแล้ว เรารู้มาว่ามี meet and greet อะไรนะน้ำลาย
แอบทำลายร่างกาย
มี meet and greet ด้วย เกิดขึ้นไปหรือยังคะ
พรุ่งนี้
เป็นอย่างไรยังไงเกิด meet and greet มีการรวมตัวยังไงบ้างคะแล้วก็น้องๆที่เขาจะได้มาร่วม meet and greet เนี่ยเขาทำยังไงถึงจะได้มา
เตรียมเสียงมาค่ะ
ใช่ครับ
มากรีด
พอเจอหน้าพวกเราแล้วให้กรี๊ดอย่างบ้าคลั่งครับ
ก็คือเขาจะ
ก็พบและกรี๊ด
มีส่งข้อความไป
อ๋อ meet and greet
พบและกรี๊ด
ใช่แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปรับบัตรกับเจ้าหน้าที่ในวันที่กำหนดครับผมแล้วก็จะได้มา
ที่ช่อง
meet and greet กับเรา
ที่ช่องเก้า
ได้มาพบและกรี๊ดกับพวกเราครับ
ใช่แล้วยังไงก็ต้องติดตามข่าวให้ได้นะคะอา meet and greet จบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่อง นั่นคือการถ่ายมิวสิกวิดีโอ
Yeah
เอ็ม วี คาราโอเค
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะบอกว่าถ่ายเพลงเดี่ยวของแต่ละคนไปแล้ว บรรยากาศการถ่ายทำมีแบบว่าใครไปเห็นของเพื่อนถ่ายแล้วเขามีมุมหลงมุมหล่ออะไรบ้างไหมพี่ฟุกคะ
เงียบอ่ะ
สิงโตค่ะ
สิงโต
ได้ดูยนต์ชมสิงโตตอนถ่ายทำไหมคะ
ดูอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เขาเก่งขึ้นกว่าตอนที่ถ่ายเพื่อดาวดวงนั้นตอน
อือฮึ
แรกๆครับก็ดูโตขึ้นหล่อขึ้น มีความมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
คิดอะไรปะเนี่ยฟุก
ที่อื่นเหรอ
ว้าว
อะไร
อ่างั้นพี่กิ่งค่ะพี่กิ่งเห็นของฟุกไหมคะตอนที่ฟุกถ่าย
ไม่เห็นค่ะกิ่งกิ่งถ่ายคนสุดท้ายเลย
คนสุดท้ายแสดงว่าเห็นของเพื่อนหมดเลย
เฮ้อไม่ใช่
ถ่ายแยกที่กันด้วยครับ
อ๋อมัน
คนละ
แยกเซตกันใช่ไหมคะ แล้วใครมีแบบว่าเออเรื่องสนุกสนุกตอนถ่ายของตัวเองบ้างไหมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือเหมือนสนุกกันทุกคนแหละเนาะก็ต่างคนก็ต่างแบบว่าต้อง lip sync เพลงของตัวเองแล้วก็เต้นเต้นๆบางคนเพลงช้าก็ต้องทำ
แต่เราเกือบหลับแล้วนะ
แต่ว่ามีคนยกมือว่าของเขามีดี ของเขามีเรื่องจะมาเซอร์ไพรส์
ใครเอ่ย
คนนี้
ไม่มีอะไรเลยเจ้แม่ก็จะบอกว่าคืออย่าง
เจ๊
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 เจ๊เจ๊เจ๊
รายการ
ไม่คือว่าว่าของเพลงแกนก็เป็นเพลงเร็วแล้วคราวนี้พ่วงกับก็บอกให้เต้น
อืม
แล้วคราวนี้แกนก็เต้นเต้นเต้นแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในนั้นก็ช่วยกันเต้นหมดเลย
ทุกคนเราไม่ได้กลิ่นแรงมาก
ไม่ใช่ก็คือทุกคนแบบช่วยกันเต้นพ่วงแบบก็เย่เย่เย่อะไรอย่างเงี้ย
คือว่านะกอง
ใช่ตากล้องนี่อย่างนี้เลย
ที่เสิร์ฟนมเสิร์ฟน้ำเต้นหมด
ใช่ไหม
อยากดู
ช่วยกันบิวมากเลย
แต่ว่าอยากเดี๋ยวเราต้องรอดูว่า music นี้จะออกมาเมื่อไหร่ แต่จริงๆมีภาพหนึ่งที่เราอยากให้เพื่อนๆตอนนี้ได้เห็นเลยค่ะ ขอซูมกล้องไปที่น้ำตาลด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เกิดแก้อะไรขึ้นกับน้ำตาลอะ
ไม่มีอะไรทำค่ะคือแบบว่า
อ๋อ เป็นผู้หญิงเพราะเป็นผู้หญิงมีเพราะมีของเขามีของ
มีของ
มี
ของเขามาเต็มเลย
แล้วพี่โสพี่โสมีเอ่อเห็นของการถ่ายทำของเพื่อนๆไหมคะ
ก็เห็นของนัทบ้าง
เป็นไงคะ
เห็นหน้าของนัทคนเดียวตลอดอ่ะ
นัทบอกว่าของนัทจะเซ็กซี่ใช่ป่ะ
ไม่เซ็กซี่เลย
Party girl เป็น party
Party girl Party girl ของนัทเนี่ย
ก็จะคล้ายๆของแกเพราะว่าเป็นเพลงเต้นๆก็คนอื่นก็จะช่วยกันบิว
อ่าฮะ
ไม่
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าทีมงานนี่เหนื่อยกว่าคนเหนื่อยกว่า
เออทีมงาน
โอ้ทีมงานช่วย
เขาต้องช่วยตลอดเขาบอกว่า ให้มีความรู้สึกว่าเหมือนผับตีสองนะนะเต้นมาเหมือนผับตีสองตีสองแล้ว ก็เต้นเต้นไปตลอดเวลา
อ่ะเดี๋ยวนะคะหลายคนบอกมาว่ามีภาพบรรยากาศการถ่ายทำคาราโอเกะเราก็ได้มีภาพเบื้องหลังด้วย เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะเพราะเมื่อกี้พูดอาจจะไม่เห็นแบบได้ลิ้มรสทั้งหมด ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ภาพบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี คาราโอเกะของเราเดอะสตาร์ห้าค่ะ
เย้
Gentlemen and ladies, this place is my house.
Real
รู้ว่าเธอกลัวเธอเดินหกล้ม จะเจ็บ
รู้ว่าเธอเกรงรักแล้วจะเสีย เหมือนทุกที
ก็เลยไม่กล้าทุ่มใจกับฉัน เต็มที่
รู้ว่าเธอกลัวหนทางคนนี้ ไม่แน่นอน
ขอบอกเลย ข้างหน้าจะเป็นเช่นไร
มีฉันเคียงไป ไม่มีความเสี่ยงรับรอง ส่งมือมาให้ฉันจับไว้ดีหรือร้ายไปด้วยกันเธอไม่ต้องไว้วันกอดฉันไว้ปลอดภัยนะจะอีกนานจะอีกไกลหมดห่วงมีฉันร่วมทางไปมั่นใจได้ พรุ่งนี้ไม่น่ากลัวเมื่อเรามีกัน
ฉันจะประคองไม่ให้เธอล้ม ลงหรอก
ไม่มีวันทอดทิ้งเธออยู่แล้วรับประกัน
แต่ขอ บอกเลย ข้างหน้าจะเป็นเช่นไร มีฉันเคียงไป
ไม่มีความเสี่ยงรับรองส่งมือมาให้ฉันจับไว้ดีหรือร้ายไปด้วยกันเธอไม่ต้องไว้วันกอดฉันไว้ปลอดภัยนะจะอีกนานจะอีกไกลหมดห่วงมีฉันร่วมทางไปมั่นใจได้ พรุ่งนี้ไม่น่ากลัวเมื่อเรามีกัน
Gentlemen and ladies,
This place is my house.
กลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับภาพนะที่เราเห็นกันไปเป็นการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่มีชื่อเพลงชื่อว่า
เมื่อเรามีกัน
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงรวมเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนอัดแบบว่าแตกต่างจากเพื่อดาวดวงนั้นหรือเปล่า ตอนอัด
ตอนอัดก็คือ
แตกต่าง
เพื่อนเพื่อนที่ออกมาเราก็อัดแยกเราก็คนที่อยู่ในบ้านก็จะ
ใช่ครับ
อือหือ
คืออัด
อัดแยกกัน
แล้วไปตัด
เราไม่รู้
อ๋อ คือไม่ได้แบบมาเข้าห้องอัดรวมกันเหมือนตอนเพลงนั้นแต่ว่า
ใช่
feel ความรู้สึกก็คือมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราเนี่ยได้มีเขาเรียกว่าอะไรคะ
เมื่อเรามีกันแล้ว
ไอ้ยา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  แล้วเพลงนี้จะได้ฟังแบบเต็มรูปแบบเมื่อไหร่คะรวมถึงมิวสิกวิดีโอด้วย
ก็คือจะวางแผงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
ใช่
ครับ
ติดตามได้พร้อมกับเพลงเดี่ยวแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะอัลบั้มเดอะสตาร์ห้าแต่ว่าคือเมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องแบบเขาเรียกอะไรคะ ความเป็นมาแล้ว แต่เรามีเกมอะไรสนุกสนุกๆมาให้เล่นกัน ดีไหมคะ
ยา
คือรู้มาว่าพวกเราเนี่ยได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตร่วมกันด้วยทั้ง แปด คน แล้วก็ได้มีการร้องเพลงมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเพลงที่ขึ้นวันนั้นเนี่ยรู้มาว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้โดนคอมเมนต์อะจากพวกพี่โจพี่เพชรพี่ม้า เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองแบ่งฝ่ายดีไหมระหว่างทีมชายและทีมหญิง แล้วเราก็แปลงตัวเอง ให้เป็นพี่ม้า พี่เพชร พี่โจ และจะเหลือเศษอยู่ใช่ไหมคะก็จะให้เป็นพี่แฟรงค์กับพี่เอก
เอกกี้
เดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นพี่เอกกี้ให้ โอเคไหมคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะให้เราเราเป็นฝ่ายหญิง เราจะให้ผู้ชายเนี่ยเขาได้โชว์ความสามารถก่อนดีไหม
ดีค่ะ
โดยเราได้หยิบยกเพลงนี้มาค่ะ นั่นก็คือน่ารักน่า love
ยา
ดังนั้นผู้หญิงมารวมหัวกันเดี๋ยวนี้ค่ะ มารวมหัวกันค่ะมารวมหัวกันค่ะ ใครว่าใครจะเป็นพี่โจ้คะใครจะเป็นพี่เพชรใครจะเป็นพี่หมา
กิ่งเป็นพี่หมา
กิ่งเป็นพี่มานะแล้วก็
พี่โจเป็นพี่โจ
เป็นพี่โจ้ใครเป็นพี่เพชร
แล้วเราจะเป็นอะไรล่ะ
แกเป็นพี่แฟรงค์กับฉัน
โอเค
โอเค
เป็นพี่
พี่เพชร
โอเค ได้หมดแล้วงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาทำการ The Star แบบฉบับพิเศษกับ IZEE Real Player นั่นเอง งั้นตอนนี้เราไปดูหนึ่งเพลงนี้ก่อนดีกว่า นั่นก็คือเพลงน่ารักน่า love ค่ะ กับสี่หนุ่ม The Star
Gentlemen and ladies, this place is my house.
Real.